กิ๋นแล้วจะอ้วนก่อ แม่น แน่นอนเจ้าทุกคน กิ๋นแล้วมันก็จะต้องได้ฮับพลังงาน แม่นก่อเจ้า แต่ถามว่าจะอ้วนหรือว่าบ่อ้วนเนี่ย ขึ้นอยู่กับประเภทอาหารตี้คุณกิ๋น ขึ้นอยู่กับลำดับของอาหารตี้คุณกิ๋น ขึ้นอยู่กับประเภทอาหารคือหยัง ถ้าหากคุณกิ๋นหมู่เน้นคาร์โบไฮเดรต แป้ง มันก็จะมีน้ำตาลตามมา ก็จะเยียะหื้อคุณตุ้ยได้ง่าย อันตี้สอง กิ๋นต๋ามลำดับขั้นตอน หื้อกิ๋นหมู่กากใยอาหารเข้าไปก่อนนะเจ้า หากใผบ่สะดวกตี้ว่าจะกิ๋นหมู่กากใยอาหารเข้าไปก่อน กากใยอาหารอย่างเช่น หมู่ผัก หมู่ผลไม้อะค่ะ คุณก็ควรจะต้องมีตั๋วจ้วย นั่นก็คือตั๋วเลิฟค่ะทุกคน ตั๋วนี้เป๋นกากใยอาหารสูงนะเจ้าทุกคน หื้อกิ๋นก่อนจะกิ๋นอาหารประมาณ 15 ถึง 30 นาที ต๋ามด้วยน้ำ 1 ถึง 2 แก้ว ก็จะเยียะหื้อคุณนะคะ มีความสุขในก๋านกิ๋นเช่นเคยนะเจ้า แล้วก็บ่อ้วนได้นะเจ้า เพราะว่าเขาไปเยียะหื้อคุณเกิดก๋านอิ่มไวมากขึ้นกว่าเดิม เกิดก๋านคุมหิวนะคะ ได้นานกว่าเดิม ลดก๋านกิ๋นจุกจิกนั่นเองค่ะ